สงสัยเท่าเท่าเท่านี้
หาวเอ้ยก็ว่าเด็กแสก ไม่หยัดฝ่าพาบอกว่า
เฮ้ยใครถีบวะ เฮ้ยฮิปโป เฮ้ยฮิปโปมา เฮ้ยฮิปโปมา โอ้ยช้างน้ำ อันนี้ไข่น้ำ
โอ้ไปอยู่ไกลตื้นเบาหนึ่งตื้น ขึ้นเรืออยู่ป่ะ
พูดเรื่องผมจม
เอานี่มามีมายัง
โอ้เรื่องอะไรจม โอ้คุณอะไร คุณอะไร
เฮ้ยกูมองเลยอ่ะ
กูไฟจุ๊บไฟจุ๊บ ตัวอะไรก่อน ตัวอะไรก่อน
อ้าววิธีการกู้มอง สามวัน
โอ้ปาตีน
ปลาตีน
เออครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกู้มองสามคืนครับผมเออ อ้าวทำไมปลามีแต่ก้างอ่ะ
ปลาเน่าแล้วนะ
โอ้ย
เน่า
มีแต่ก้างครับโอ้โห
เอาไปทำปลาแดกได้ไหม
นี่มาแล้วครับ ปลาแห้ง
อันนี้เป็นสมอเรือนะให้นะ
เอาเป็นสมอเหรอ
สมอ
อู้สมอรุ่นนี้เรือจมหมดอ่ะ
โอ้ยปลา โอ้ท่าน โอ้ยปลาเน่าหมดแล้ว
ก็บอกแล้วว่ามองสามคืน
มองสามคืนมันก็ปวดโคตร
เอาเอาเรือทำปลาร้าเลยกำลังดีเลย
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องทำหรอกเอาใส่ตำส้มวันนี้เลย
เออตำส้ม
มันได้โอ้
มันได้เลยเปื่อยหมดเลย โอ้ย
เนาะ
หลุดหมดโอ้โห นี่ไงโอ้
โอ้ ไรซอปลาขาว
ไรโจ
โอ้ตัวนี้ติดติดมุกติดเมื่อเช้า
อันนี้เพิ่งติดเพิ่งติดยังสดอยู่ โอ้โหปลานี่อะไรหมุนอะไรไปทางนั้น เอาคนพายเรือดิเอาปิดปลา
อุ้ยปลาขะเนียง
ปลาขาวเหลือแต่กลาง
ยังสดไหม
โอ้ยเปื่อยเปื่อยปลา
น่าจะเอาเกลือลงมาด้วย
นั่น
มันเน่าแล้ว น่าจะเอาเกลือลงมาเอือบด้วย
ปลาเน่าออกจากปากอ่ะ ใช่แหละ
ฆ่ากันเลยไหม
ไปไปให้ถูก
ฆ่ากันเลยไหม
โอ้ไปไปทางไหน นี่ครับ
ยังยังไม่ขึ้นอีกยังอีก
โอ้มีปลาสดอยู่ด้วยตัวหนึ่งเมื่อกี้
ไหน
แกมีความสุขมาก
ปลาสดอ้วนก่อนดูเปื่อยหมดแล้วจับไม่ได้เปื่อยหมด
ใหญ่จริงอะด้วยทุกเพลงอะด้วย
โอ้เกินเกินเกิน
แล้ว
มองขาดหมด
โอ้ยมอง ต้องเขย่ามองรักษาสะอาด
เออ
มองกินสิ
ดูดู
เออ
เดี๋ยวผมผมต้อง
ผมว่าแกแกต้องแกล้ง
อันนี้
แกต้องแกล้ง
รู้สึกน้ำหนักมันจะเยอะต้องบังคับก่อน
น่าจะมีถ้วยตักน้ำออกเลยนะ
เอาสายยางดูดออกไว้
บอสมองเรืออะไรท่านนี่
เฮ้ยมีปลาขยงปลากด
โอ้
เขาทำไปได้สรยาทใส่ไว้ทิ้งไว้สามวัน
สามวันครับ นี่แหละ
โอ้ย
คนคนมีภาระ นี่โอ้มีแบบสดอยู่ดูดูแบบนี่นี่ปลาขาวข้างบนนี่
ไม่ต้องมือ
มีปลาสด
นี่นี่นี่ โอ้ปลาลอยน้ำ
โอ้ย
ขึ้นอื่นหมดอะ
โอ้ยท่านโอ้ย
โอ้ดูเครื่องวิทน้ำครับผมเครื่องดูดน้ำออกเอ้ย
โกโปรไม่ต้องกลัว
เอ้ยเอ้ย โอ้ ไอ้
จับไปก่อนไปหนึ่งไป
จับก่อนเสร็จแล้วจับก่อน
จับใน
ติดติดไม้ติดไม้ครับ
มือในมือในมือในมือจับเอาทั้งสวมเลย
นี่ครับตอนนี้เนื่องจาก
เอาแผงนี้มามั่งเนาะ
ติดเอ้ยอู้
อุ้ยปลาพัน
เอาเบียร์มาแผงนี้มามั้ง
ตัวใหญ่มันกัดดิ ไอ้นี่ปลาใหญ่มันกัดมันติด
จัดดีกว่าเราจัดเนี่ยเรานั่งนี่แล้ว
เออทำไมปลาเนี่ยมันคายเนื้อออกกันอืมปลาใหญ่
ปลาใหญ่
เออร้อน
เฮ้ยปลาโดน
มันกัด
แล้วเริ่มร้อนจริง
ปลาเลย
ดูเลยปลาเขาอ่ะ มันมีอีกอีกหัวหนึ่งแต่ตา
โอ้ยมันกัดแล้วมันคาย
ตรงไหนท่าน
หัวหนึ่งตาใหญ่ตรงนั้นตาใหญ่
มองไหน นี่บ่
มีมี
มันมันมันพัน
มีพวกปลาตะเพียนบ่
มี
ปลานิล
ตรงนี้ยังไม่มีไม่มี
เจ้าจะ
นี่ครับ
สงสัยมันติดตัวใหญ่มันพันโอ้มันมันมากินเหยื่อ
มันกัดมันกัดเลยมันกัดแล้วมันมันกลืนไม่ได้มันก็คายออก
อืมใช่ ถูกต้อง
ย้อนโทรศัพท์ไปเลยเด้อ
ดูสะบัดจนมันหมุนจน
โอ้ยทำยังไงท่านตัดขาดได้เนาะ
เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนเลยดิเดี๋ยวไปแกะข้างบนเดี๋ยวไป
อันนี้ไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
เหรอ
แกะข้างบน
เก็บไปวักว่าไว้
มองขึ้นสนิม
เฮ้ยไอ้ยาใครไม่อาบน้ำ
เปล่าใครไม่อาบน้ำลงเรียบ เนี่ยพอใครไม่อาบน้ำลงปั๊บปลาตาย
วันที่สองแล้ว
ปลาติดมองตายหมด
ท่าน มี
นี่ไปตรงนี้อยู่ตรงนี้
มีมีจระเข้ไหมนี่
เออแล้วมีก็รู้พร้อมกันนี่แหละ
ทำไม
ไม่แต่นี่มีแต่พยูน
ไม่ใช่ญี่ปุ่นเนาะ
มีแต่พยูน
ฮะ
โอ้โอ้ไปไง
ยึดปลาไหม
อ๋อนี่ปลาไม้
แทบซอกแทบซอกแทบซอก
โอ้
แทบซอกเลยติดกิ่งไม้ดิ
ย กิ่งไม้ไอ้น้องไปช่วยป่ะไปเรือไปเรือไปบานาน่าโบ๊ทเออเออ เออ มาแล้วมาแล้วอู้เออ เฮ้ย นี่ครับติดไม้ไปด้วย ยังอยู่ปลายปลายอยู่ ไอ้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 อย่าอย่าอย่าเรือจะคว่ำแล้วเอ้ย ไปตั้งกล้องหน้าหน้าดิ กล้องดูหน้าหน้าเรือดิ โอ้ว้าว ว้าวเรือเอียง ติดไม้ติดไม้
แล้วแกจะไปไหนเนี่ย
โดรนครับโดรนครับมุมสูงครับผมโอ้ โดรนตกน้ำ โดรนตกน้ำ เรือเรือจะจมครับโอ้โอ้เรือจะจมโอ้ย เรือจะจมแล้ว นี่นี่เรือจะจม นี่ขึ้นฝั่งก่อน ฝั่งก่อนเรือจะจมแล้ว เรือจะจมแล้ว ไอ้ยุนยุนอย่าแกล้งดิยุน ไอ้ ลา ตายแล้ว ตายแล้วตกอะไรคือ เรียนเลยทุกกล่องเลย เจอพยูนแกล้ง เรือนายพายไปไหน นายพายหายไปไหน
หายหาย
โอ้ยกล้องมันตกน้ำแล้ว
เดี๋ยวพายมันก็ลอย
โกโปร โปร โปรเลย ว้าว โอ้ ลอยเป็นโดรน ไอ้ซูมนมหน่อยดิ โอ้โหนม
สอง
นี่ครับ หัวแรก เน่าเน่าทั้งมอง
ปลาร้าไปหน่อย้
โอ
เวลาเหรอ
ดูอะดูอะโอ้
ทำปลาร้าแล้ว
อืม
ได้แล้วปลาร้า
มีตัวสดๆอยู่ตัวสองตัวแค่นั้นเลย
ที่เหลือนะ
ที่เหลือนะ
ปลาร้ากินไม่อย่างนี้เนี่ย
แทบแทบเปื่อยหมดอะ
เสร็จเป็ดหมดเลย
โอ้
นี่ก็บอกผลงาน
มองกี่เซนเนี่ย
ผลงานครับของคนขี้เกียจ
มอง
มัวแต่ใส่เสร็จก็ไปทำธุระทำนี่ทำนู่นติดงาน
มองมอง มองอยู่ที่ไหน
กี่เซนนะ
เอออันนี้ กี่เซนเรียกกี่เซนเรียกแต่ชื่อมองศูนย์
สองจุดห้า
มองศูนย์
สองศูนย์
อ๋อสองศูนย์
มองศูนย์มองศูนย์ มองศูนย์สี่เซนมั้ง ใช่ไหม
สองศูนย์
ตะปูเรามี
สองเซน
แขวนอันเดียวป่ะ
สองเซนนะนี่นี่อันนี้
ฮะ ใกล้ๆหน่อย
ไหนเดี๋ยว
กินมาเต็มเลย
เอาเบอร์เบอร์กินปลา
ยีราฟมาเต็มเลย
นี่หายไปไหนวะ
โอเคฮะเนี่ยผลงานเขานี้ครับ การกู้มองของบ่าวเฮงสรยาทแล้วก็
ปลาไซส์ สวยๆ
ท่านน้องมาน้องเรา
เหลืออีกเหลืออีกหัวหนึ่งจริงๆกู้อยู่
อ๋อมันกู้อยู่ฮะเดี๋ยวดูงานอีกรอบหนึ่งครับ
ทำไมขี้เกียจกู้กันจังเป็นอะไรนี่ มองก็นะ
ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยผมมองไม่เห็น
ของคนเรานะ
อืมก็เสื่อม
ครับผม
มองที่สอง ได้แค่มองครับมองแค่มอง
ได้แค่มองจริงๆครับผมเอ้ยคุ้นๆนะมุกเนี้ย
ฮะ
ในหนังแน่นอนเลย
เขามองยอง
<laughs> นี่ฮะสองมองวันนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ
และปลาร้าหนึ่งกระปุก
ครับผม ตอนนี้ก็คนนั่งในศาลาเริ่มจะเพลียจะนี่มากเพราะว่ากลิ่นมันได้ใจมากครับผม
เออ
หอม
หอมทุยมากเลย
พักหนูพักหนูใช่พักหนู
อ่ะเพลงรับลาหน่อย
ฮะ ครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ สำนีแหละจะชิวางได้หรอก
โอเคจบครับ
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับ เอ้ย